สำหรับรายการ Geek Talk ใน อี พี นี้นะครับจะมาพูดถึงซีรีส์ชุดหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆผมเพิ่งมีโอกาสได้ดูนะครับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Tokyo Vice ซึ่งมีการฉายผ่านทางแพลตฟอร์มของ HBO Go นะครับซึ่งถือว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากรรมแก๊งยากุซ่าความสัมพันธ์ระหว่างขั้วอำนาจนะครับทั้งตำรวจเองขั้วของแก๊งยากุซ่าหรือแม้กระทั่งสื่อนะครับภายในประเทศที่เป็นหนังสือพิมพ์ชั้นนำของประเทศสำหรับใครที่กำลังคิดถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เราไม่ได้ไปเที่ยวมานานเนี่ยผมแนะนำให้มาดูซีรีส์ชุดนี้เพื่อซึมซับบรรยากาศความเป็นประเทศญี่ปุ่นกันอีกครั้งนะครับแล้วเรื่องราวซีรีส์ชุดนี้มีความน่าสนใจอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์ชุดหนึ่งเนี่ยที่ผมเพิ่งได้มีโอกาสดูนะครับถือว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Tokyo Vice ซึ่งฉายทาง HBO go ต้องบอกว่ามันมีเนื้อหาที่ถือว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับเป็นเรื่องราวของอาชญากรรมที่เกี่ยวกับแก๊งยากุซ่าของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักกันนะครับซีรีส์ชุดนี้เนี่ยจะพาไปทำความเข้าใจแบบลึกซึ้งนะครับระหว่างความสัมพันธ์ของอำนาจอิทธิพลต่างๆนะครับความ balance อำนาจระหว่างทั้งยากุซ่าเองตำรวจหรือแม้กระทั่งฝ่ายของนักข่าวที่เป็นฝั่งเอกชนซึ่งในเรื่องนี้นะครับตัวเอกของเรื่องก็คือเจค เอเดลสไตน์นะครับที่รับบทโดยนักแสดงชื่อดังอย่างแอนเซล เอลกอตที่มารับบทนำเป็นนักข่าวอาชญากรรมสืบสวนสอบสวนนะครับในสำนักข่าวใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งถือว่ามีบทบาทมากๆนะครับกับความคิดความอ่านของประชาชนชาวญี่ปุ่นเองเพราะว่าต้องบอกว่าในซีรีส์ชุดนี้เนี่ยมันย้อนเรื่องราวไปในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อ new media ใหม่ๆที่เกิดขึ้นมากมายในปัจจุบันนะครับสื่อหลักๆที่มีอิทธิพลต่อผู้คนเนี่ยมันก็ไม่พ้นหนังสือพิมพ์ทีวีวิทยุซึ่งตัวเอกอย่างเจคเองเนี่ยก็ได้เข้าไปทำงานกับหนังสือพิมพ์ชื่อดังที่มีชื่อว่าเมโจชิมบุนนะครับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์อันดับหนึ่งของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับมีฐานผู้อ่านกว่า สิบสอง ล้านคนในยุคนั้น ซึ่งหากเราลองมองภาพของวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นนะครับซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมที่มีการทำงานแบบเคร่งเครียดแล้วก็เคารพระบบอาวุโสเป็นอย่างมากนะครับซึ่งมันสืบทอดมาถึงปัจจุบันมันก็เป็นอย่างนี้อยู่นะครับแล้วลองจินตนาการถึงเรื่องราวของนักข่าวคนหนึ่งที่เป็นฝรั่งหัวทองและต้องไปทำงานในองค์กรที่มีแต่ชาวญี่ปุ่นและไม่เคยรับพนักงานที่เป็น ฝรั่งมาร่วมงานเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าต้องมาทำงานในองค์กรเคร่งครัดแบบนี้ก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจแล้วก็การที่เข้าไป ผูกเรื่องกับเรื่องของอาชญากรรมแก๊งยากุซ่าของญี่ปุ่นซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับว่ามันมีอยู่จริงแล้วก็มันเป็นอำนาจอิทธิพลอย่างหนึ่งนะครับในการใช้ในการ balance อำนาจในการบริหารบ้านเมืองของประเทศญี่ปุ่นเองด้วยซ้ำและฝั่งของตำรวจเนี่ยก็ได้ดาราชื่อดังอย่างเคนวาตานาเบะนะครับที่หลายคนน่าจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับจากภาพยนตร์ชื่อดังมากมายเป็นดาราที่เคยได้รับการเข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยซึ่งด้วยบรรยากาศการถ่ายทำนะครับที่มันย้อนเวลากลับไปในยุคปี เก้าสิบ เนี่ยถือว่าทำรายละเอียดต่างๆออกมาได้ดีมากๆนะครับอย่างเช่น ตัวพระเอกเองเนี่ยก็ใช้เครื่องเล่นอย่าง Walkman นะครับในการมาฟังหรือใช้ในการทำงานของเขาการใช้เครื่องอัดเทปต่างๆนะครับมือถือก็ยังเป็นมือถือยุคโบราณอยู่ในตอนนั้นและการที่ต้องมาเป็นนักข่าวอาชญากรรมนี่เองนะครับทำให้ตัวเจ๊เองเนี่ยก็ต้องไปขุดลึกขุดคุยเรื่องราวความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างแก๊งยากุซ่าต่างๆและวิธีการที่เขาเนี่ยจะเอาตัวรอดนะครับจากการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแก๊งยากุซ่าเพื่อหาข่าวมาแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องงานของเขาด้วยนะครับเขาต้องหาข่าวดีๆข่าวเด็ดๆเขาต้องมีสายทั้งในวงการตำรวจทั้งในวงการยากุซ่าเองนะครับเพื่อให้ได้ข่าวที่ดีมาตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ของเขาหรือแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์ของเจ๊กับครอบครัวและเรื่องราวความรักนะครับมันมีเรื่องราวโรแมนต์เกิดขึ้นซึ่งก็ลองไปรับชมกันนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างผูกเรื่องได้มีความน่าสนใจนะครับมีปมของตัวละครแต่ละตัวที่มีความน่าสนใจ พร้อมกับบรรยากาศในด้านมืดของกรุงโตเกียวที่ผมว่าหลายๆคนไม่มีทางได้เห็นนะครับถ้าไม่ใช่เป็นคนญี่ปุ่นอย่างแท้จริงนักแสดงนำอย่างเคนวาตานาเบะและแอนเซลเอลกอตเองเนี่ยก็ถือว่าดูกลมกลืนมากๆนะครับแสดงได้อย่างลงตัวมากๆซึ่งเรื่องราวเนื้อหารายละเอียดเนี่ยก็อยากให้ไปรับชมกันเองนะครับผมก็ไม่อยาก spoil มากแล้วก็อยากให้มองในเรื่องของอำนาจมากกว่านะครับโครงสร้างอำนาจต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมีในแทบจะทุกประเทศนะครับอำนาจเถื่อนอำนาจด้านมืดแบบนี้นะครับแก๊งมาเฟียต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อผสานอำนาจ balance อำนาจกันแม้กระทั่งในประเทศญี่ปุ่นดินแดนที่เราไม่คิดว่าจะมีเรื่องราวเหล่านี้นะครับแต่มันอยู่ในด้านมืดที่เรามองไม่เห็นมากกว่าและมันต่างจากที่อื่นนะครับยากุซ่าของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นโครงสร้างทางสังคมที่สำคัญมากๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นการยอมรับของคนทั่วไปเลยด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริงและอาจจะต้องจ่ายค่าส่วยค่าดูแลกิจการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศญี่ปุ่นซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนอีกต้นทุนหนึ่งนะครับของการทำธุรกิจมันทำให้เราได้เห็นภาพต่างนะครับตอนเราไปเที่ยวเราเห็นแต่ภาพสวยๆงามๆนะครับในประเทศญี่ปุ่นมีวิวมีภูเขาผู้คนน่ารักใจดีดูมีน้ำใจแทบจะหมดนะครับแต่ว่า เรื่องราวด้านมืดในเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ใครหลายคนเนี่ยอาจจะมองประเทศญี่ปุ่นเปลี่ยนไปเลยก็ได้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของซีรีส์ Tokyo Vice จาก HBO go ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ